ก็คุยกันแบบผูกพันน่ะคุยกัน2 ชั่วโมง นักข่าวก็ถาม แล้วชาติไทยพัฒนาจะได้เข้าเป็นรัฐบาลไหม คุณประภัตรตอบ การเมืองมันต้องมีการเจรจา สักครู่ติดตามครับ
ดีลไหมคะว่าการกลับมาครั้งนี้มีดีลอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีฮะท่านไม่ได้พูดถึงเลย ไม่ได้พูดถึงการเมืองเลยนะครับ
ไม่อยากได้มือถือสนุกๆแบบนี้เหรอ
ไม่ชอบเหรอ มือถือที่ไม่เหมือนใคร มือถือที่ไม่ต้องถือ
เป่าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละ ต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip 5 จองได้แล้ววันนี้
เธอจะเต็มกับการใส่ใจดูแลแค่ตัวเรา แต่พอเป็นแม่ก็สุขกับการใส่ใจดูแลเขา ใหม่ Dettol Onsen Active Botany ด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ปรนนิบัติผิวดูนุ่มชุ่มชื้นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย ใหม่ Dettol Onsen Active Botany
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่ อร่อย เขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
ชาตินี้ฉันจะไม่ได้เจอนินอีกแล้วใช่ไหม
นินต้องลุกขึ้นมายืนอยู่แถวหน้า เทียบเท่าสร้อยฟ้าให้ได้
มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้หรอก
ผมจะทำทุกอย่างที่พ่อกับแม่ต้องการ
ทางนู้นเนี่ยมีงานแต่งยายสร้อยฟ้ากับหมอภา
ก็ตัดใจทิ้งมันไปซะ เปลี่ยนคู่ใหม่ที่เหมาะสมกับเรา ไม่ต้องทนเจ็บอีกต่อไป
นินคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน
นินขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ
กรงดอกสร้อย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 น.
ดูทีวีกด 33
ถ้าเป้าหมายอันดับหนึ่งในชีวิต คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่รัก ต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ พร้อมสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แม้อายุมากขึ้น ชีวิตก็มีสุข มั่นใจเลือก Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
อยากสุดต้องใหม่เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ Extra Chili เผ็ดจัด
เข้มจริง
พริกจริงเต็ม max ใหม่เลแม็กซ์พิเศษ 18 บาท วันนี้ถึง 23 สิงหาคมนี้
แบรนด์ปรับราคาลง
41 เราไม่ขาย
40 ยังถูกดี
ยังถูกได้อีก
ไม่มีแผ่ว
แบรนด์เนี่ย ชอบยังไงก็ไม่เปลี่ยน
แม่แบรนด์ราคาลด
คุณภาพรักเลย
สนับสนุนโดย ซันไลเลมอนเทอร์โบ
ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ชูชู สูตรซุปปลา ผสม hydrolyzed fish protein ดูแลแมวทุกวัน
วันนี้คุณประภัตร โพธสุธนเปิดบ้านจัดงานวันเกิดครบรอบ